นะคะ วันนี้อยู่กับช่องเกี้ยมอีหมี่เกี๊ยว Channel นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะน้องอีนะคะ เข้ามาใน map วาดความเร็วนะคะ ซึ่งของน้องอีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องอีเนี่ยได้เป็น artist แล้ววู้ฮู้ซึ่งนะคะตอนนี้นะคะเขาเป็นแมลงเนาะหรือว่า insect นั่นเอง คือมันอัปเดตใหม่ นี่คือวาดความเร็ว อี พี สอง นะคะ เอ้ย ถูกแล้ว อี พี สอง ไม่ใช่ อี พี สอง สิ part สอง อะไรก็ได้ แต่นี่คือครั้งที่สองแล้ว ภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะไม่ชัดสำหรับน้องอีละทุกๆคนนะคะ อืม โอ้ไม่ได้เรียนไม่ได้ คือตอนนี้มันค้างมากเดี๋ยวตัดไปตอนที่ให้คะแนนเลยนะคะ อืม คนนี้น้องอีให้สามเลย ได้อยู่ แต่ว่าขาน้องมันดูแห้งแล้งไปหน่อย โอเค ต่อไป มันไม่ใช่ insect นะคะ แล้วก็เลยจะไม่ให้เนาะ ถามจริงคนเป็นแมลงเหรอ น่ารัก ให้สามเท่ากันเลย ให้สี่เลย ติดที่ว่าแมลงเต่าทองอะไรหน้าเป็นสีครีม อืม อันนี้เราไปสีไม่หมดน้องหญิงให้สาม แต่ก็มีความน่ารัก ทุกคนเอาแมลงเป็น ladybug หมดเลย เป็นแมลงเต่าทองหมดเลยอะ สงสัยเขาคิดไม่ออก ไม่ใช่นะคะ ไม่ให้ แต่สวยอนุโลมให้หนึ่ง <laughs> อันนี้ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ให้สองอืม ผู้ชนะก็คือ โอ้โห โห ขนาดคนวาดมั่วๆยังได้เลยเหรอ เกิน โห เล่นกันแค่นี้เหรอ โอเคค่ะ ตอนต่อไปตอนนี้เรากำลังพักอยู่นะคะ อย่าไม่แย่ง เฮ้อไม่เล่นละ สาม สอง หนึ่ง ไปเริ่มกันเลย ฟักทอง น้องหมีก็วาดรูปไม่ค่อยเป็น เราก็จะเริ่มเพ้นสีเป็นสีส้ม กิมอีอย่าช้านะเวลาเคร่งอยู่ อุ๊ย เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นฟักทองที่ถูกกัดกิน เดี๋ยวเราไปตัดตอนที่โหวตกันเลย เรามาเล่นกับน้องกิมอีก่อน นี่จะเป็นอวตารของน้องกิมอีเลยนะคะ อุ๊ปซี่ โอเค วิสวยเกินไป เราห้ามให้คะแนน <laughs> เราจะได้ชนะ นี่ของน้องกิมอีเอง เราใส่เออใบมันไม่ตรง น่าจะไม่ผ่านนะทุกคน ของทุกคนสวยหมดเลยอะ่ะ ไม่เหมือนมีกระต่ายด้วยนะ สวยมาก และผู้ชนะก็คือ ไม่มีน้องหมีนะคะ น้องเกมอีได้ที่ห้าแงว โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ.